เอาละครับก็สวัสดีหัวคีคนคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาพบกับผม Marinerkung นะฮะตอนนี้ก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า One Last Breath นะครับผมก็เป็นเกมที่ผมรู้สึกสนใจมาตั้งแต่ตอนเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกม Side Scrolling นะครับผมที่อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับเกมอย่างเอ่อ Inside นะครับผมหรือไม่ก็ Little Nightmare อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งถึงแม้ว่ากราฟิกมันจะเหมือนเอ่อ Inside แต่ว่าผู้พัฒนาไม่ใช่เอ่อ Playdead นะครับผมไม่ใช่ผู้พัฒนาเดียวกันกับ Limbo หรือ Inside แต่อย่างใดเป็นผู้พัฒนาใหม่หมดจดนะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เอ่อมีความเกี่ยวข้องยังไงเพราะว่ากราฟิกแม่งเหมือนชิบหายนะครับผมคอนเซปต์เกมก็ค่อนข้างดีเหมือนกันเพราะว่าเกี่ยวกับเอ่อมนุษย์เหมือนแบบคล้ายๆแบบมนุษย์กลายพันธุ์ที่แบบมีพลังในการควบคุมต้นไม้นะครับผมคือเหมือนเป็นเทพพฤกษาอ้าวมึงเป็นนาฮิดะเหรอ <laughs> นั่นแหละครับผมก็เลยเกิดความสนใจตั้งแต่ที่มันประกาศเปิดตัวแล้วก็ดู trailer นะผมก็เลยแบบพอเกมวางจำหน่ายผมก็ซื้อขึ้นมาทันทีนะผมเพราะว่าราคาเป็นมิตรนะครับผมมิจฉามิจฉาชีพมากๆล้อเล่นล้อเล่นก็ตอนนี้ผมปรับ setting อะไรค่อนข้างจะพอตัวนะผม control ก็ไม่มีอะไรมากแต่เกมนี้เขาแนะนำให้เล่นโดยใช้จอยนะผมแต่ผมไม่มีคีย์บอร์ดแม่งนี่แหละดีแล้ว <laughs> แล้วผมก็ทะเลาะกับ volume อยู่นานเลยเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเสียงที่ทุกคุณผู้ชมจะได้ยินเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะดังหรือเบาเกินไปหรือเปล่าแต่ถ้าเบาเกินไปก็ขออภัยนะครับผมเพราะว่าเสียงประมาณนี้คือเป็นมิตรกับหูผมที่สุดแล้วนะครับผมจริงๆ <laughs> เสียงแบบนี้คือเป็นมิตรต่อหูผมมากที่สุดแล้วนะครับผม <laughs> โอเคภาษาก็ไม่มีอะไร disclaimer นิดนึงคือความจริงอ่ะ มันต้องขึ้นว่า start game แต่เผอิญว่า ทะเลาะกับเอ่อเสียงอยู่กดผิดไปกดปุ่ม start เฉยเลยตอนที่ยังไม่ได้อัดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่า continue หรือ level selection นะครับผม <laughs> แม่งเอ่ย ไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อนแต่ช่างมันเถอะฮะเพราะว่าเอาจริงๆผมก็ยังไม่ได้โดน spoil เพราะว่าหลังจากกดเผลอกดผมก็ออกมาเมนูทันทีนะฮะ level selection มีโอ้เดี๋ยว หนึ่งสองสามสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม chapter โอ้โห พอๆกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพอๆกับซีรีส์เรื่องหนึ่งเลย <laughs> มาไม่เป็นไรเราก็เริ่มเลยดีกว่า นะครับผมเริ่มอ่า chapter แรก นั่นเอง มา ซึ่งก็คือกดปุ่ม start ก็มาเป็นอย่างนี้แหละจริงๆ <laughs> แล้วอะไรอะ ใบไม้เหรอ เข้าไปอยู่ในถ้ำ อุ๊ย โอ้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  อ่านี่ไง นี่คือตัวเอกเราฮะคุณผู้ชม เป็น อ่า น้องหัวขาว ซึ่งเป็นใครมาจากไหนก็ เออ มาจากถ้ำ ก่อกำเนิดมาจากถ้ำ <laughs> ก่อกำเนิดมาจากถ้ำ เออ เป็น สอง ดี Side Scrolling เลยนี่หว่า มันไม่ใช่ อ่า เขาเรียกว่า มันไม่ใช่แนว เอ่อ Little Nightmare แล้ว อันนี้คือแนว Inside กับ Limbo แบบชัดเจนนะฮะ ประมาณนี้ มา ทำไมมัน กระตุกเป็นบางช่วง แปลกๆ เออ แต่ภาพสวยนะคะ ภาพสวย เออ เกมแบบนี้ทำให้ผมคิดถึง เอ่อ Inside เลยอะ ซึ่งเกม Inside ผมเคยเล่นไปแล้วใน Channel ก็ไปตามดูกันได้นะครับผม ประมาณนี้ อือฮึ ซึ่ง โอ้ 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 ใจเย็น ใจเย็น อืด โอเค อ๋อฮะ ไป เอ่อ รู้สึกกด C ป่ะ เออ กด กด C หรือกด เออ กด C หรือกด Control ก็ได้ โอเค มา พยายามจำปุ่มที่ผมเปิดดูตะกี้นี้อยู่ <laughs> เอโต เห็นเกมแนวนี้เขาตั้งธีมว่าเป็น Post Apocalypse ฮะ ซึ่ง เอ่อ ใน trailer ก็เห็นอยู่ว่าเราน่าจะได้เข้าไปในเมืองแน่นอน ว้าย Rebirth Born Again Achievement ขึ้นฮะ กำเนิดเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง อาจารย์มาวินหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ <laughs> อาจารย์มาวิน ไม่น่าพูดเลย <laughs> อันนี้ตื่นสิพี่ พี่ ตื่น เมื่อกี้กูอยู่แบบธรรมชาติ ตอนนี้คือตกลงมาคือ ทำไมมันมืดแบบ มืดสัสๆ เดี๋ยวเอาเมาส์ออกกัน <laughs> เอาเมาส์ออกกัน อุ๊ เดี๋ยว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  กลางแนวกลางคืนแถมยังมีอุปกรณ์ แปลกๆ ไอ้ที่ Inside โคตรๆเลยอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง Inside ชัดๆ เอ้ย หิน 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 อืม โอ้ มันคืออะไร เอ่อ อ๋อ ไม่ต้องไอ้นี่เลย มันเหมือน มันไอ้นี่มาให้ อุ้ย ตัวไรนะ ตัวไรนี่ เอ่อ อ้าว มันคืออะไรอ่ะ มนุษย์ทดลองหรือสัตว์ทดลองเหรอ แล้วอยู่ในแคปซูลแบบ ไอ้นี่ด้วย คีปเอาออกไป กูไม่ออก ถ้าออกแล้วกูจะอะไรแดก <laughs> มา วับ อืม ค่อยๆ อุ๊ย จิงจ้า นั่นแหละ อุ๊ย นกด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลัง ตรงตรงหลังฉากเนี่ย นก <laughs> นก โอ้โห หวังว่าคงจะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าธีมของโลกนี้มากขึ้น ไอ้เหี้ยตัวอะไรอ่ะ กูเพิ่งเห็น กูเพิ่งเห็น ใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้ไฟไฟฟ้าลัดวงจรด้วย นี่ได้ใช่ไหม ย้าย ไอ้สัตว์ยิ่งกว่าหมาในอินไซต์อีก โอ้ my goodness ไหวไหมเนี่ยกู เอ๊ะ แล้วนี้คือ เฮ้ย หมาจิ้งจอกเหรอ อุ๊ย E ได้ไหม เพราะว่ากด F หรือ E อ้าว อยากรู้หัวน้อง กูอยากรู้หัวน้อง อยากรู้หัวน้อง มาตามมาลูกตามมา จิ้งจอก เราเป็นเทพหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่ว่าเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนฮะ <laughs> เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้คือ อ่าลากได้ เดี๋ยวประเด็นคือกด ดับเบิลยู เอส ดี มัน อยากกดปุ่ม Arrow มากเลยอ่ะ เพราะว่า เนี่ย ปุ่ม S เพราะว่าที่เขาให้กด อ่า เดินเนี่ยคือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี แต่ แล้วก็ต้องกดปุ่ม Interact เป็น E ไม่ก็ S ได้ด้วยอ่ะ มันตอนนี้คือหนักฝั่ง <laughs> หนัก เอ่อ ข้างหลัง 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 เอาเฮีย มึง มึงโขกหัวทำไมอ่ะ โขกอีกนะ ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไร โอเค โอเค ว้า อะ ไม่กระโดดล่ะ อึด เออ โอเค แสดงว่าปุ่ม แสดงว่ากระโดดแบบขอบขอบแบบขอบสุดไม่ได้เหรอ โอ้ อะไรวะ แม่งเอ้ย ทำไมเกมพวกนี้ชอบให้อยู่ขอบขอบแล้วค่อยกระโดดไม่ได้วะ แม่งเอ้ย อย่างนี้กูก็ตายโง่สิ ฮ่า แต่เดี๋ยวนะ ทำไมบรรยากาศมันโคตร inside เลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนตรงนี้ไปได้อะคุณผู้ชม เนี่ย ตรงนี้ เออ ตรงนี้ลากได้ ตรงนี้ลากได้ แป๊บนึงนะ เหมือนตรงนี้ไปได้อะคุณผู้ชม ได้ปะ ไม่ได้ เอ้า เพื่ออะไร อ่า เอ้ย เพื่ออะไร ฮะ อืม ลากลากลากมาอยู่ตรงนี้ เอ้ย หมา หมาไปไหน ตัวเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม <laughs> ตัวเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ของเราไม่มีพิษไม่มีภัย อุ้ย กับดัก อืม อะไรลูก แต่ไม่น่าต้องกังวลเรื่อง เอ่อ ไอ้นี่มากเท่าไหร่ฮะ ในการสำรวจเพราะว่ามันไปแค่ขวาอย่างเดียว ขวาแบบขวาจัด อันนี้ยังอยู่ใน เอ้ย เอ้ย พลังงาน พลังแห่งธรรมชาติ ว้าว คือแต่งงอยู่ว่าน้องเป็น อะไรอะ ต้นไม้แห่งชีวิตเหรอ หรือเป็นจุดอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่าบอกคือจุด save checkpoint หรือที่อะไรสักอย่างหนึ่ง อ้าว มีอีกเหรอ คืออะไรอะ Route or route for the first time คืออะไรอะ คืออะไรอะ หืม <gasps> ว้าว อ๋อ เป็นอย่างนี้ เป็นประการราชนีนี้เอง โอเค ตามใน trailer ฮะ โอเค กูเข้าใจ เดี๋ยว นี่คือที่ไหนนี่ ค่ายกักกันเหรอ ไปสิ โอ้ โอ้ ระวัง ระวัง Echo this is the last thing you may hear นี่คือสิ่งสุดท้ายที่คุณจะได้ยิน เหมือนเป็นที่รกร้างแล้วมีเสียงประกาศ ประกาศว่าอะไรอ่ะ เมื่อกี้กูฟัง ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวแล้ว เออ post apocalypse จริง เย้ยไม่แสนเดียว โอ้ย ไหวไหมลูก โอเคไหว แล้วด้านซ้ายมีอะไรให้ไปต่อด้วยนะแป๊บนึง ท่อระบายน้ำเลย เอออ้าว ยัย สแกนแล้วเข้าไปได้ด้วย ก็นึกว่าไม่ได้ปะโถ อะไรอะ มีโค้ดด้วย int main bye world print f bye world ด้วยนะ ลาก่อนโลก แล้ว return ศูนย์ ฮะ ภาษา C ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยสัตว์ คืออะไรอ่ะ ถ้ากูกด โอ้ มันคืออะไรอ่ะ Innocent the first effect อ๋อ อย่าบอกเป็น collectible อ่ะ Oh my god อ๋ออ๋อ อ๋อ มันอยู่ มันอยู่ในรังกระรังกระจก ไม่ใช่รังกระจกเขาเรียกว่าอยู่ในตู้กระจก เออ เฮ้ย กูก็หลอน มันคือสถานที่เก็บอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ่า ชิบหายละ เออ ถ้าเกิดว่าผมไม่เข้าใจหรือตีความเกมแนวนี้ผิดไปก็ขออภัยนะ เพราะว่าเกมแนวนี้มันแบบไอ้นี่จริงๆอ่ะ คือ มัน อุ้ย กวาง เอ บี Normal เพราะว่าเกมนี้คือเนื้อเรื่องมันสอดแทรกไปในทุกเอ่อสิ่งแวดล้อมของเกมนี้ของเกมแนวเนี้ย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าผมตีความอะไรผิดไปก็ขออภัย <laughs> นะครับผม ก็ อะไรเนี่ย เพิ่งเพิ่งเห็นว่าเป็นมีป้าย experiment zone อ๋อ เป็นพื้นที่การเรียกว่าพื้นที่การทดลอง แล้วมีสัญลักษณ์แบบต้นไม้สามต้นด้วยนะ อืมฮึ แต่อยากที่อยากจะรู้ก็คือทำไม โลกใบนี้ถึงกลายเป็นแบบนี้เป็น post apocalypse ได้ อุ้ย มีเสา แสดงว่ามันก็ setting โลก เอาจริงๆอะกราฟิกเหมือน Inside แต่ว่ากราฟไม่ใช่กราฟิก ไม่ใช่ คือจะพูดยังไงดีอะกราฟิกเหมือน Inside แต่ว่าธีมโลกค่อนข้างจะชัดเจนฮะ คือ Inside คือเมืองใหญ่แล้วก็แบบมีการทดลองอะไรนู่นนี่นั่นยังเห็นคนอยู่ แต่เกมนี้ไม่น่าเห็นคนอะเห็นแต่ตัวเหี้ยก็ไม่รู้นั่นอะ กำลังลำอยู่น่ะ แล้วถ้ากูเดินไปกูว่ากูโดนง่ำแน่นอน เพราะฉะนั้นทำไงดี หรือ เอ่อ สามารถไหม สามารถ กูกลัวโดนง่ำอ่ะ มีอะไรที่พอจะเป็นไอ้นี่ได้บ้างอ่ะ กระโดดไม่ได้ด้วยงั้นจะ อ๋อ เออ กูกระโดดได้ ไอ้ห่าจิก เออ เนี่ย ตุลุ มันใครเดินตามกูมาวะ เชื่อละ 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 อ๋อ ไอ้ shit ไม้มัน โอ้ย กวาง เอ บี นามอน อ้าว เออ ใช่ เออ กวางตามเรามา ไงน้องกวาง อืม เราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมฮะ <laughs> เราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็จริง ตัวเราเป็น น่าจะเป็นภูตพรายหรือเทพไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ โอ้ จิตเสียงเปลี่ยน เอโตอันนี้คือให้เรา ยังไง อ๋อกด S ซ้ายก็ไปได้นะ หมดยัง ซ้ายก็ไปได้นะดูซ้ายก่อนอ๋อซ้ายไม่เกี่ยวเพราะ แค่เอามาเอาออกมา โทษ โทษ ต้องกด E แล้วก็ D ซึ่งเอ่อสุดถึงไหน เอาต่อเหรออ่ะ เออมันมีอยู่ด้านขวา ด้านซ้ายไปไม่ได้หรือว่าต้องนั่งยองยองยองไม่ได้ด้วย โอเค อ่า มันอยู่ใกล้ใกล้กู กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งแหละ อ้าว อ้าวตรงนี้ไปไม่ได้อ๋อ ขึ้นไปข้างบน นึกว่าข้างล่างไปใต้ไอ้ห่าจิกเอ้ยแล้วกูตายฟรีไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าเลยกู งั้นแสดงว่าเราเอารากไม้นี้ออกก่อน อ่าฮะ รากไม้นี้ออกแล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาไอ้ ถุย กด E แล้วก็เออ เอาออกมา ออกมาเสร็จปึ๊บ โอเค แล้วก็ เก็บเลย เก็บเลยจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน โอเค เก็บเลยไม่ได้จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานฮะ โอเค แม่งเอ่ย ตายโง่สองรอบละ ตายโง่สองรอบ มา อ่ะไม่ได้แจกครับไม่ได้แจกค่ะ <laughs> ไม่ได้แจก ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงแม่งก็ลด ลดต้นคอกูเลยชิบหายมันกลัวเหี้ยอะไร กูบอกเข้าใจ มนุษย์ทดลองสัตว์ทดลองหรืออะไรอย่างนี้เหรอ อืมอุ๊ยกวางเอบิดามอลมาอีกแล้ว แล้ว อยู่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  เอ้า มึงเห็นกูได้ไงอ่ะ โอ้โห <laughs> ฉันเกลียดเด็กเซนส์ดีอย่างนายจริงๆเลยฮัลโหล อย่าบอกกูต้องวิ่งอ่ะ วิ่งเหรออ่ะวิ่งก็วิ่ง มา ถ้ามึงเห็นจากระยะไกลขนาดนั้นนะมึงแม่งตาดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยบอกก่อน แล้วต้นไม้แดงๆนี่คืออะไรอ่ะ เป็นเหมือนแบบสมุนไพรอะไรอย่างนี้เหรอ เอาละมาละ ถึงเวลาวิ่งสินะ วิ่ง แต่วิ่งทันเหรอวายโอ้โอ้โอ้ กระโดดสิโอ้โหอีดีมไม้มันก็ drop ลงมา เออยังไงยังไง เออมันมาแล้วกระโดดตั้งแต่ กระโดดตรงนี้ เอาโอ้โหชิบหายแล้วแม่งเรียกพวก ไอ้เหี้ยมึงแม่งเรียกพวกแม่งเรียกพวกใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห จุ๊บ โอเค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 กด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 ลิฟต์ไม่ใช่ลิฟต์ดินี่กระเช้า ไปสิโอ้โห ไปตามต่อไม่ได้แม่งเสือกเรียกพวก เหลือจะเชื่อ โอ้กระเช้า อ้าวจบ chapter แรกแล้วเหรอ อืม เอ้า แล้วก็โดนโยนมาอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ชงกระชาที่กูเดินทางมาอยู่ไหนอ่ะ ก็คือไอ้นี่เหรอเออไอ้ข้างหลังเราเนี่ย มาถึงเสร็จปุ๊บเราก็ลงมาอ่า ตามต่อตามต่อ โอ้โห อันนี้คืออยู่ในเขตเมืองแล้วใช่ไหมแล้วเมืองแบบ เชียแม่งพังไปหมดละ โอ้ เออ เอ้ย ไอ้เฮียหน้าต่างก็มี อะไรวะเนี่ย คือโดน อาสัตว์ประหลาดหรือเอเลี่ยนบุกโลกหรือสัตว์ทดลองหลุดออกมาอะไรอย่างนี้เหรอก็เลยแบบเป็น post-apocalypse อย่างเงี้ย ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ มาได้เวลา ยึด ยังไงวะ เอ้า ยังไง S เหรอ อ่ะ S ก็ S เดี๋ยวว่าต้องกด E เหรอ E มันได้แค่นี้โอเคงั้นก็ต้องกด S วับ โอเคเสียงหายหมด ว่าแต่กด S หดกลับเพื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวบอกนะว่าเพื่ออ๋อไปทางนี้หรอ เยอะ โอเคไม่ ไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว น้องดูอะไรอ่ะ เฮ้ยไฟ โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่เอานะ กด กด E ไม่เอานะไม่เอานะ ไอตัวเฮ้ยไม่เอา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  วายวายไอ้ล่วง ล่วงจนได้ไอ้เหี้ย แม่งเงย กดไม่ได้อันนั้นก็กดกดนี่เหรอคืออะไรอ่ะ โอเคบาร์กูไปละไอ้เหี้ย ปะ ไปได้จริงเหรอ เดี๋ยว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  อ๋อนี่ห้องน้ำ อืม มันยังไงนี่เดี๋ยว มันก็ไม่ได้งั้นแสดงว่าเราก็ต้องเปิดอย่างนี้เอาไว้สินะ เดี๋ยวกด S โอเค เพื่ออะไรอ่ะ แล้วนั่งเต้นโยอะไรอย่างนี้เหรอโย โย นี่คือเสียงจากคนในโลกล่มสลายฮะ โย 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 เอ่อ อืม ให้กูว่านะ ตายร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผมปะตายร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า อ๋อ คืออะไรอ่ะ What I believe I can fly ใช้ ใช้สลิง What the fuck เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เอ้ากูกดมั่วๆแล้ว กูไม่รู้เลยว่ากูมี ability นี้นึกว่ามี ability ในการควบคุมเถาวัลย์ซะอีก เถาวัลย์แค่อย่างเดียวอ่ะ มีอีกไหม ไม่มีงั้นก็ไป เอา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 กดละเห็นละโอเคสีเหลือง โอ้โหพังหมด ไฟป่าแม่งลุกลาม อดเรียนจุละ กดอีว้ายกด กด E แล้วนะทำไมไม่กดวะ มัน เอ่ออ๋อ อ๋อนี่ไง ต้อง ไม่ต้องกระโดดแค่มุดลงจบ ไอ้สัตว์ กูก็ เหมือนตรงนี้ลงได้วะแป๊บหนึ่งเหมือนตรงนี้ลงได้คุณผู้ชมตรงนี้มีบันได ตรงนี้ลงได้ เดี๋ยว อุ้ย คือที่ไหนอ่ะ เอ่อ อ่ะแล้วข้างบนนั่นน่ะ แป๊บนึง อ่ะแล้วขึ้นไม่ได้ด้วย อ้าว ทางไปต่อเหรอ เหมือนเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยนึกว่า ไอ้นี่ไม่ได้ นึกว่าข้างบนไป นึกว่าข้างบนไปต่อ ข้างล่างไปต่อเหรอ อะไรวะ อ่ะมา เถาวัลย์ ขึ้นอูไฟ ชิป ชิป ชิปหาย ชิปหายของแท้ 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 โอ้ โอ้โห ไกลนะ กระโดดไกลอยู่เด้อ มา อันนี้คือห้องวิจัยเหรอ โอ้โห วาย ตายห่า เหี้ยเสียงอยู่ในซ้ายมือกูอ๋ออ๋อไม่เป็นไร เออ อย่าบอกนะ อย่าบอก ไป กูวิ่งละ มึงอย่า มึงอย่าห้ามกู มึงอย่าห้ามกู กูวิ่ง กูวิ่ง มึงอย่า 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 เด็ดขาด โอ้ Field test break to the favela พื้นที่ทดสอบเหรอ อันนั้นตะกี้เนี่ย โอ้โหละ เดี๋ยว